To you ตบมือด้วยตบมือด้วย
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อ่ะเป่าก่อนฟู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 
อ่า ขอให้มีความสุขนะครับ
เอาฟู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 ก่อนฟูฟูก่อนฟูฟูก่อนขอบคุณครับ
ขอให้มีโอ๊ย
ขอบคุณครับ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่ตายายปู่ย่านะครับป้าป้า
เอาคืนเอาคืน
ขอบคุณครับ
พี่ๆด้วยนะลูก ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ คนเก่งของป้า
พี่เจ็บไม่ปวดแต่คางแตก.